มองตั้งแต่ตอนเช้า
เขาไม่ออกไปแล้ว
ไม่เชื่อแล้วคือเชื่อมันแล้วแต่มันคิดเลย
ล งเลลงรักลงกับฉันเป็นวัน เป็นคนจอง
เพลงนี้นะ
จากว่า
มาคนไปอีกแล้ว คนไปอีกแล้ว คือคนพี่อีกแล้วอ่ะ
ไป
อยากให้
ไปงอน
รับรู้
ไปห้องมัน
เมื่อกี้เหรอ คนนั้นคนนั้น
คนเรื่องอะไรให้เราออกไปข้างนอกหรือว่าไม่ออกเนี่ยเราปีน นี่เงินไปนี่ต้องนอนแล้วไม่เห็นคนที่พม่า
มา
โอ้ยอร่อยว่ะ เหี้ย มีพวกเสียใต้เหรอ
เฮ้ยถ้าไม่ เสียนี่เดี๋ยวไปกินข้าวต้ม
ที่เป็นเสียเลยเหรอมึง
แล้วไอ้พวกว่าตายเสียไปกินข้าวต้ม
เขาก็ตำรวจแกเหรอ
ตัดแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาบอกพี่ตัด
ผมพูดแล้วไงอ่ะ ไม่ มันยาว โอ้ยไหม มันเชื่อแล้ว
นักเรียนเกียรติบ้าน
เรื่องเมียอะไรอย่างเงี้ยเสร็จตั้งนานแล้ว แค่แล้ว
ขอบคุณไม่เลย
ใครจากเราเพิ่มคะเต็มหน้า
พอละมั้งก็อาย
ไม่ต้องชิมดูอร่อยจริงๆฮะ
ทำไมทำไม อุ้ย เขาไม่เรียกว่าแอบถ่ายนะนี่ถ่ายยังจัง
ถ้ามาลง
จบม.3นั่งมีลูกแฝด เป็นสาวน้องเข้าลูกแล้วมีผัวแฝด
คนเรียนมากมันคนชอบเลยไปลงละ
มันร้องรอยเว้ย
ไม่มีแล้วอ่ะในคอมนั้นพี่โหลดจากโทรศัพท์ไง ใช่แล้วเลยโหลดตัวใช่พี่โหลดจากโทรศัพท์แล้วมันก็ใช้
โอ้ย
โทรศัพท์ถ่าย
แก หัวเป็น